จะให้มาประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะกระจายไป น่าจะเป็นในส่วนของอเมริกาในยุโรปเอเชียตะวันออกแล้วก็ในส่วนของอาเซียนก็ทยอยกันเข้ามากรณีของจีนเนื่องจากเขายังไม่ได้อนุญาตนอกประเทศเราก็จะใช้ KOL ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยทำการไลฟ์สดกลับไปในวันที่1กรกฎาคม
การดำเนินการและก็การปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขต่างๆตามที่กำหนดไว้เนี่ยจะดำเนินการอย่างเคร่งครัด
ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองไม่ควรทำในช่วงระหว่างนี้เพราะปัญหาหลักคือมหาอำนาจมันเล่นกันอยู่นะครับแล้วมันเล่นไม่หยุดนั่นหมายความว่าประเทศหนึ่งพอมีการแข่งขันอย่างอินเดียพอขายวัคซีนได้ปุ๊บเนี่ยจะแข่งขันสู้กับสหรัฐอเมริกาอินเดียโดนดีเลย นะครับ เจอดีเลยทันทีนั่นหมายความว่าในระหว่างนี้ ไทยควรจะใจเย็นๆอย่าไปใจร้อนนะครับใช้มาตรการป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูไปก่อนการเลือกตั้งก็จำเป็นต้องเลื่อนไปเพราะอะไรมันโควิด -19 ระบาดแต่ในทางกลับกันโควิด -19 ระบาดนักการเมืองก็บอกว่ามันส่งผลเสีย นะครับส่งผลเสียเพราะอะไร การชุมนุมประท้วงการต่อต้านรัฐบาลมันมีโอกาสน้อยลงนะครับและถ้ามีการติดเชื้อในม็อบก็จะส่งผลทำให้ความชอบธรรมของม็อบน้อยลง นะครับประกอบกับช่วงนี้มีฟุตบอลโลกด้วยฟุตบอลการแข่งขันไม่ใช่ฟุตบอลโลกเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้สถานการณ์การเมืองนั้นมันเบาบางลง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นเรื่องราวที่เรียกว่ามีการประกาศเปิดประเทศอย่างเป็นทางการนะครับที่รัฐบาลยืนยันที่จะทำการเปิดประเทศโดยจะยึดภูเก็ต เป็นสำคัญนะครับและก็จะให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาอย่างประเทศไทยไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และกระบวนการสังเคราะห์กัน
ที่ ก็ได้รับการยืนยันนะครับ flight วันที่1เนี่ยมีทั้งหมด5 flight เริ่มจะลงตั้งแต่ flight แรกเนี่ยตอนบ่าย 1:30 มาจากกาตาร์ตามด้วย flight จากอิสราเอลนะครับในวันที่3จะเป็น flight ที่มาจากของ TG นะครับจะโดยจะมาจากยุโรปทั้งหมดเลยนะครับนั้นตอนนี้เราก็ได้รับการ confirm แล้วก็ booking ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเนื่องจากความแน่ชัดรวมทั้งการที่ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นประกาศเดินหน้าจะเปิดประเทศ120 วันก็ทำให้เกิดความมั่นใจนะครับตอนนี้เราก็เตรียมความพร้อมเต็มที่อย่างที่รัฐมนตรีว่านะครับเดินหน้าสำหรับเปิดประเทศเป็นไปตามความตั้งใจท่านนายกบอกแล้วจะมีลงภูเก็ตครับ
ลงภูเก็ต200 ไฟ
หมายถึงว่าลงอาจจะเป็น2ส่วนนะส่วนที่ flight ตรงด้วยแล้วก็เป็น flight ที่มี transit ที่สุวรรณภูมินะครับเพราะว่า
แต่ว่าไฟที่จะ transit สุวรรณภูมินี่มีจำนวนเย
ที่สุวรรณภูมิปัจจุบันยังไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราคุยกับ AOT อยู่เขาจะให้ Terminal E9 กับ E10 ในการที่จะเป็น Inter Joint Inter เพื่อที่จะป้องกันเรื่องของการที่จะ seal terminal ให้เกิดเปลี่ยนเครื่องไปที่ภูเก็ตต่อไป flight เนี่ยตอนนี้นะครับปกติถ้าในช่วงก่อนสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับต่อสัปดาห์เนี่ยประมาณสัก500นะครับ500 flight ตอนนี้เข้ามาสัก200กว่าครับ
200 กว่า 200 กว่า flight
ต่อสัปดาห์ครับ
ต่อสัปดาห์ แล้วที่เป็น KOL ที่ท่านดึงเข้ามาได้มาจากจีน
จะกระจายกันทุกสัปดาห์ทั้งเดือนนะครับเพื่อเป็นการที่จะให้มาประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะกระจายไป น่าจะเป็นในส่วนของอเมริกาในยุโรปเอเชียตะวันออกแล้วก็ในส่วนของอาเซียนก็ทยอยกันเข้ามากรณีของจีนเนื่องจากเขายังไม่ได้ออกนอกประเทศเราก็จะใช้ KOL ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยทำการไลฟ์สดกลับไปในวันที่1กรกฎาคม
อันนี้ก็อย่างที่ เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับจากการประชุมสบคเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับในที่ประชุมเองก็มีการได้พูดถึงประเด็นเรื่องของสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ที่เกี่ยวข้องกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 แล้วก็การเปิดประเทศตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีที่จะเปิดประเทศภายใน 120 วันหรือว่าประมาณเดือนตุลาคมนี้นะครับซึ่งที่ประชุมเองตอนนั้นเนี่ยได้มีมติแล้วก็มีการพูดคุยกันอยู่3เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือว่าการพิจารณาหลักการการเปิดพื้นที่นำร่องพื้นที่รับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นที่ภูเก็ตก็ดีหรือในเกาะต่างๆในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเช่นสมุยพะงันเต่าเกาะเต่าเนี่ยนะครับเป็นความ ตกลงร่วมกันนะครับระหว่างผู้ประกอบการและประชาชนในพื้นที่โดยคำนึงถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่นะครับคำนึงถึงจำนวนผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วก็ความพร้อมด้านสาธารณสุขในพื้นที่ด้วยเป็นสำคัญเพราะฉะนั้นการดำเนินการและก็การปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขต่างๆตามที่กำหนดไว้เนี่ยจะดำเนินการอย่างเคร่งครัดนะครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดจะต้องติดตามนะครับแล้วก็ประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ประเด็นที่2นะครับคือแนวทางการเปิดพื้นที่ที่รองรับนักท่องเที่ยวในพื้นที่อื่นๆนอกเหนือจากที่จังหวัดภูเก็ตหรือว่าเกาะต่างๆในสุราษฎร์ธานีแล้วเนี่ยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจะเป็นผู้ดำเนินการที่จะพิจารณาเสนอนะครับว่าควรจะมีการหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการกับประชาชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิดรวมถึงคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพื่อทราบความต้องการที่แท้จริงของพื้นที่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการพูดคุยในทุกๆระดับในทุกๆภาคนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนจะต้องหาข้อสรุปให้ได้นะครับก่อนที่จะนำ ข้อสรุปนั้นมาเสนอโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้กับทางด้านสบคเป็นผู้พิจารณานะครับในส่วนของสบคคงจะไม่ใช่เป็น หน่วยงานที่จะไปกำหนดนะครับว่าจะต้องให้ส่วนไหนเปิดส่วนไหนทำได้ภายในระยะเวลาเท่าไหร่นะครับคงจะต้องดูการปรึกษาหารือของทุกภาคส่วนในพื้นที่เห็นพ้องต้องกันด้วยว่าจะดำเนินการตามนั้นนะครับ ส่วนเรื่องของเกณฑ์การรับนักท่องเที่ยวนะครับก็จะมีการดำเนินการอย่างตามมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นการกำหนดให้นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยต้องได้รับวัคซีนตามกำหนดของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็น2เข็มหรือตามประเภทวัคซีนหรือว่าตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะครับโดยจะต้องมีการฉีดวัคซีนมาครบอย่างน้อยนะครับจะ2เข็มหรือ1เข็มก็ดีตามที่ มีการ รับรองนะครับจากองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO ก่อนนะครับซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นมาตรการในการที่จะดำเนินการ
โครงการเซนต์บ็อกซ์ที่ยังคงเป็นนโยบายนะ อยู่เนื่องจากขณะนี้ภูเก็ตมีการ ติดเชื้อเป็นตัวเลขเดี่ยว แต่หากสถานการณ์เปลี่ยนแปลงตามหลักเกณฑ์สำหรับแผนชะลอยกเลิกโครงการจะมีการพิจารณาอีกครั้งนะครับนี่คือประกาศจากข้อมูลของศบค นะครับหลักเกณฑ์สำหรับการชะลอโครงการภูเก็ตเซนต์บล็อกมีดังนี้ภูเก็ต ถ้ามีจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่มากกว่า90รายต่อสัปดาห์ นะครับ ลักษณะการกระจายโรค จังหวัดทั้ง3อำเภอมากกว่า6ตำบล มีการระบาด3คลัสเตอร์หรือมีการระบาดในวงกว้างหาสาเหตุหรือความเชื่อมโยงไม่ได้ ความพร้อมในการรับรองผู้ป่วยผู้ติดเชื้อ นะฮะครองเตียงตั้งแต่80%ของศักยภาพของจังหวัดนะครับมีการพบการระบาดของเชื้อกลายพันธุ์แบบวงกว้างควบคุมไม่ได้ โดยจะมีการมาตรการปรับเปลี่ยน4ระดับดังนี้ นะโดยการปรับลดกิจกรรม นะครับแล้วก็ โรงพยาบาลสนามทบทวนเรื่องของ ยุติภูเก็ตเซนต์บ็อกซ์อะไรประมาณนี้นะครับเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่านะครับหากเกิดการแพร่ระบาดจนเกินศักยภาพในการรับรองของโรงพยาบาลเกาะสมุยจะดำเนินการตามแผนนโยบาย ความเสี่ยงที่วางไว้ นะนี่คือแผนที่เขาวางไว้คำถาม นะครับที่ถามกันส่วนใหญ่ว่าตกลงจะสำเร็จไหมนักลงทุนนักธุรกิจผู้ประกอบการสถานบันเทิง นะครับที่ภูเก็ตโอ้ยดีอกดีใจรีบๆเปิดหอการค้าสนับสนุนเปิดไวๆ นักธุรกิจบอกโอ้ยนี่คือความชาญฉลาดของรัฐบาลเป็นสิ่งที่รัฐบาลทำถูกที่สุด นะฮะเป็นสิ่งที่ถูกต้องและสมควรจะทำให้เร็วที่สุด ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผมเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าผิด นะครับหลักการบริหารในสถานการณ์วิกฤตตอนนี้ทำไมบอกว่าผิดเพราะมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาจีนกำลังไฟกัน นะฮะโดยการนำเรื่อง โควิด -19 มาเป็นประเด็นมีการโจมตีกันทั้งจีนมีการโจมตีกันทั้งสหรัฐอเมริกา มีการส่งเรือรบเข้าไปในทะเลจีนใต้มีการส่งเครื่องบินรบ ไปในทะเลจีนใต้กดดันกันมีการคว่ำบาตรมีการแถลงการโจมตีกันมีการเล่นงานเรื่องของวัคซีน นะครับมีการก่อการร้ายเกิดขึ้น นะครับมีการแบ่งแยกซินเจียงมีการแบ่งแยกไต้หวันมีการแบ่งแยกฮ่องกง นะครับ มีการกวาดล้างในฮ่องกงเกิดขึ้น คำถามบางคนบอกว่ามันไม่เห็นเกี่ยวกันเลย ผมเรียนหุ้นส่วนนะ โควิด -19 มันไม่ได้เกิดมาแบบปาฏิหาริย์มันเกิดมาปาฏิหาริย์ สงครามที่เรียกว่าสงครามไวรัสเนี่ยก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ สภาวะของสหภาพยุโรปโดยเฉพาะเศรษฐกิจกำลังล่มสลายเพราะพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีทองมาค้ำประกัน ปัจจุบันสหรัฐอเมริกาก็กำลังเจอปัญหาอัตราเงินเฟ้อเพราะธนบัตรมันเยอะจนเกินไป ในยุคของประธานาธิบดีโจไบเดน นะครับเรื่องของวัคซีนถึงแม้ว่าจะฉีดมากขึ้นแต่สหรัฐอเมริกายังคงเป็นอันดับหนึ่งนะครับที่มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 อันดับ2บราซิลอันดับที่3อินเดีย นะครับนั่นหมายความว่าตอนนี้ทั่วโลกกำลังแข่งขันกันเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นรัสเซียไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นอังกฤษไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นอินเดียแข่งขันกันขายวัคซีนโจมตีกันไปมาอย่างหนัก discredit ลดความน่าเชื่อถือกัน ล่าสุดจีนก็มีการปิดสายการบินระหว่าง2ประเทศ2มณฑล นะครับเพราะว่าเกิดการแพร่ระบาดกลับมาอีกระลอกหนึ่ง ส่วนไทยเราเป็นประเทศเล็กๆหนึ่งในมลรัฐของสหรัฐอเมริกาหนึ่งในมณฑลของจีน นะครับซึ่งเราไม่ได้เป็นผู้ผลิตโควิด -19 โควิด -19 มาจากนอกประเทศ โครงการ เซนบล็อกที่จะทำที่ภูเก็ตก็คือจะไปฉีดวัคซีน ให้ได้เกิน 60% แล้วก็จะทำการทดลองใช้ภูเก็ตเป็นสถานที่ทดลอง ผู้ประกอบการที่หวังว่าจะได้ผลประโยชน์ก็ดีนั่นดีนี่ดีโน่นดีนั่น ประเทศที่ทำมาแล้วคือออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์สุดท้ายปิดสหภาพยุโรปหลังจากที่เกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นยุติ นะครับเรื่องไอ้ bubble ทัวร์ นะครับทัวร์วัคซีนทัวร์พาสปอร์ตวัคซีนเนี่ยยุติไป นะครับแต่มีบางมลรัฐในสหรัฐอเมริกากำลังเริ่ม นะครับที่จะไม่สวมหน้ากากไม่ต้องเว้นระยะห่างทางสังคมสุดท้ายไม่รอดอยู่ดีเพราะการแพร่ระบาดในสหรัฐอเมริกากลับเพิ่มสูงขึ้น ในไทยควรจะทำยังไง นะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเอาหลักทฤษฎีเกมมาวางเกมนี้เรียกว่าเป็นเกมเสี่ยง นะครับพลเอกประยุทธ์ถึงบอกก็ต้องเสี่ยงร่วมกันนะครับสำเร็จก็สำเร็จไม่สำเร็จ ก็ต้องปิดเริ่มต้นใหม่ สำเร็จก็ดีนะมันเป็น positive ไหมมันไม่เป็น positive มันเป็น zero sum game คือเกมศูนย์ แต่ถ้าไม่สำเร็จเป็น negative รัฐบาลอยู่ยากเลยยิ่งไอโครงการ120วันเนี่ยไม่ต้อง120วันเห็นภูเก็ตก่อนเนี่ยความวัวไม่ทันหายความควายเอามาแทรกความวัวไม่ทันหายคืออะไร ทั่วประเทศ 3,000 กว่า 4,000 นะครับยังจะเอาภูเก็ตเข้ามาเพิ่มโอเคภูเก็ตเข้ามากักโรค14วัน แน่นอนตัวเลขผู้ติดเชื้อก็เพิ่มสูงขึ้น นะครับแน่นอนล่ะนะครับแต่เขาก็วางหลักเกณฑ์ไว้นั่นก็ดีก็ยังวางหลักเกณฑ์ไว้ว่าเพิ่มแค่นั้นมันต้องทำแค่นี้เพิ่มแค่นี้ฉันจะทำแค่นั้นฉันจะวางหลักเกณฑ์วางลำดับไว้เพื่อป้องกันโดยใช้ภูเก็ตเป็นเครื่องมือนะครับในการทดสอบ นะครับตอนนี้ภูเก็ตทราบว่ามีคนฉีดวัคซีนโควิด -19 ไปแล้วมากกว่า60%ก็มีวางเป้าหมายว่าจะได้70%สำหรับภูเก็ตเพื่อให้เกิดการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เกิดขึ้น ผมเรียนนะฮะ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองไม่ควรทำในช่วงระหว่างนี้เพราะปัญหาหลักคือมหาอำนาจมันเล่นกันอยู่นะครับแล้วมันเล่นไม่หยุดนั่นหมายความว่าประเทศหนึ่งพอมีการแข่งขันอย่างอินเดียพอขายวัคซีนได้ปุ๊บเนี่ยจะแข่งขันสู้กับสหรัฐอเมริกาอินเดียโดนดีเลย นะครับ เจอดีเลยทันทีนั่นหมายความว่าในระหว่างนี้ ไทยควรจะใจเย็นๆอย่าไปใจร้อนนะครับใช้มาตรการป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูไปก่อนการเลือกตั้งก็จำเป็นต้องเลื่อนไปเพราะอะไรมันโควิด -19 ระบาดแต่ในทางกลับกันโควิด -19 ระบาดนักการเมืองก็บอกว่ามันส่งผลเสีย นะครับส่งผลเสียเพราะอะไร การชุมนุมประท้วงการต่อต้านรัฐบาลมันมีโอกาสน้อยลงนะครับและถ้ามีการติดเชื้อในม็อบก็จะส่งผลทำให้ความชอบธรรมของม็อบน้อยลง นะครับประกอบกับช่วงนี้มีฟุตบอลโลกด้วยฟุตบอลการแข่งขันไม่ใช่ฟุตบอลโลกเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้สถานการณ์การเมืองนั้นมันเบาบางลงคนไม่ค่อยสนใจทางการเมืองจะมีแม่น้ำร้อยสายพันสายในระหว่างนี้ยาก นะครับทั้งโควิด นะครับทั้งฟุตบอล นะครับทั้งจะเปิดประเทศทำให้ม็อบจะมีความชอบธรรมน้อยลงแบบนี้รัฐบาลชอบแต่มันจะได้ผลเพียงระยะสั้น ระยะกลางและระยะยาวจะสร้างปัญหาให้กับประเทศและสร้างปัญหาให้กับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์แน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยเธออดนอนขนาดไหน ฉันรู้ว่าบนบ่าเธอกดดันสักแค่ไหน ฉันรู้ว่าภาระขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มี หัวใจที่แกร่งพอ ชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน ต้องสู้ทุกๆอย่างด้วยกำลังและความคิด นักรบไม่มีปืนยังหยัดยืนสุดชีวิต และเธอไม่เคยคิดจะหยุดยั้ง ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยอยากให้เธอ ฟังเพลงนี้ ชุดขาวที่เธอใส่ ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณ ขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน